ปรากฏว่า วันนี้เซเลนสกี้เดินทางไปที่ยุโรปนะไปหารือกับผู้นำยุโรปแล้วก็คุยกับคณะเจรจาของสหรัฐที่นำโดยสตีฟวิตคอฟแล้วก็เจอรัดคุชเนอร์ซึ่งเป็นลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏว่า มี ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจออกมาก็คือ ยูเครน ยอมที่จะไม่เข้านาโต้ จริงๆแล้วเมื่อวานพี่นาอ่านข่าวนะ มันมีการรายงานค่อนข้างเยอะว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะอยู่ดีๆก็ ไม่รู้เปลี่ยนใจหรือเปล่าแต่ก่อนหน้านี้ไอ้เรื่องนี้ไม่มี เรื่องนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า โดนัลด์ทรัมป์มีรายงานนะคะว่าสรุปแล้วแกจะให้หลักประกันความมั่นคงของต่อยูเครนในลักษณะที่เป็นเอ่อ เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า legally binding หรือมีพันธะผูกพันตามกฎหมายคือต้องต้องเข้าใจก่อนว่า ยี่สิบแปด ข้อตอนที่สหรัฐยื่นมาให้ทรัมป์เอ่อยื่นมาให้เซเลนสกี้เนี่ยไม่มีตรงนี้เลยก็เลยทำให้เอ่อยูเครนไม่สบายใจแล้วก็มองว่าเนี่ยมันเป็นแผนที่เข้าข้างรัสเซียมากกว่า แต่พอคุยคุยมาปั๊บเนี่ยเมื่อวานมันมีกระแสข่าวมาว่าอยู่ดีๆทรัมป์ก็ยอม ยอมให้หลักประกันความมั่นคงกับยูเครนแต่ไม่ได้เป็นรูปแบบให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้และใช้มาตราห้าแต่จะให้เป็น แบบ ที่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นสหรัฐมาช่วย แล้วมีความหนักแน่นในแง่ที่ว่า มีพันธะผูกพันทางกฎหมายด้วยการเอา ข้อสัญญาเนี่ยไปผ่านความเห็นของสภาคองเกรส นี่หรือเปล่าที่ทำให้เซเลนสกี้ยอม drop หรือยอมทิ้ง ข้อเรียกร้อง ที่จะให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นะแต่ จะเป็นหรือไม่เป็น ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้จะเป็นข้อนี้หรือเปล่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือว่าในที่สุดยูเครนก็ยอมตัด ความต้องการของตัวเองในการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ออกไปเรียบร้อยนะ โดยการเจรจาที่เบอร์ลินนะก็เกิดขึ้นเมื่อวานนาน ห้า ชั่วโมงเซเลนสกี้เดินทางมาด้วยนะฝ่ายสหรัฐก็มีสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของทรัมป์ อีกคนก็คือเจอรัดคุชเนอร์ลูกเขยนะฮะ มาพูดคุยกับผู้แทนจากยูเครนแล้วก็ยุโรป หลังจากนั้นวิตคอฟก็โพสต์ข้อความผ่านบัญชี X บอกว่าการเจรจายาวนานถึง ห้า ชั่วโมง โดยการหารือเนี่ยเป็นการหารือเชิงลึกนะแล้วมีผู้นำยุโรปนั่งด้วยนั่งข้างๆเซเลนสกี้เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเฟรดริก เฟรดริกเมสของเยอรมนีนะแล้วก็ครอบคลุมในทุกมิติทั้งเรื่องความมั่นคงก็แล้วก็เรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจของยูเครน โพสต์ของวิทคอปบอกนะคะบอกว่าการเจรจาเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างมาก ก่อนการเจรจาเริ่มขึ้นเนี่ยสื่อหลายสำนักรายงานว่ายูเครนจะล้มเลิกเป้าหมายการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต ถ้าเกิดได้หลักประกันความมั่นคงจากชาติตะวันตกและเป็นหลักประกันความมั่นคงที่มีข้อผูกพันทางกฎหมาย นะ นักข่าวเขียนข้อความไปถามเซเลนสกี้ทาง WhatsApp บอกว่าจริงหรือเปล่า นะเซเลนสกี้เขียนต่อบอกว่า ยูเครนปรารถนาจะร่วมนาโต้ตั้งแต่ครั้งแรกนะเพราะว่าเป็นหลักประกันความมั่นคงที่แท้จริงแต่ว่า พันธมิตรบางส่วนจากสหรัฐและยุโรปเนี่ยไม่สนับสนุนแนวคิดนี้เพราะกลัวรัสเซียโกรธ เพราะฉะนั้น ก็ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดยูเครนได้หลักประกันความมั่นคงที่มีลักษณะเหมือนกับมาตราห้าแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกนาโตอันนั้นก็ได้ นะฮะอันนั้นก็ได้ และนี่คือการประนีประนอมนะเซเลนสกี้บอกว่านี่คือการประนีประนอม ไม่เป็นสมาชิกนาโตแต่ขอหลักประกันความมั่นคงที่มีข้อผูกพันตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นข้อเสนอนี้ของเซเลนสกี้ต้องถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากฝ่ายยูเครนที่ต้องการจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตมาอย่างยาวนาน นะซึ่ง ก็น่าจะแก้ปมตรงนี้ได้นะแต่อีกปมหนึ่งที่ มี ประเด็นที่อาจจะยังยังยากอยู่เนี่ยก็คือเรื่องดินแดน ยูเครนยังย้ำจุดยืนปฏิเสธเรื่องสละดินแดนโดยเฉพาะ บริเวณที่เรียกว่าภูมิภาคดอนบัสนะซึ่งเป็นที่ตั้งของโดเนสแล้วก็ลูฮันส์เป็นป้อมปราการที่สำคัญของยูเครนในการปิดกั้นไม่ให้รัสเซียสามารถทะลุเข้าหัวใจหรือใจกลางของประเทศได้นะอยู่ทางด้านตะวันออกเอ่อแล้วก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญเสียดายไม่มีแผนที่ขึ้นมาเนาะ น้องใหม่พอมีไหม แผนที่ดอนบัสถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคืออันเนี้ยมันเป็นจุดมันเป็นแบบจุดจุดเจรจายากมากนะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยพยายามยึดมาสี่ปีแล้วยึดไม่ได้นะดอนเนสเนี่ยยึดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยูเครน ตั้ง ป้อมไว้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แล้วในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยลงทุนไปหลายพันล้านสำหรับการสร้างป้อมปราการนะป้อมปราการหมายถึงอะไรมีทั้งป้อมปืนใหญ่มีทั้งสนามเพาะมีทั้ง ไอตัว Dragon Teeth นะฮะเนี่ย แล้ว ยูเครนก็ถือว่าอันเนี้ย มันคือสิ่งที่ กันไม่ให้รัสเซียรุกต่อมาได้นะเพราะว่าถัดจากนี้ไป ก็จะง่ายละถ้าจะยึดกรุงคีฟ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่คุยยากที่สุดเรื่องหนึ่งนะ โดยเรื่องนี้ยังคุยกันต่อนะที่ปรึกษาของเซเลนสกี้บอกบอกว่าการเจรจาระหว่างสหรัฐกับยูเครนจะดำเนินต่อในวันนี้ แล้วก็เซเลนสกี้จะให้ความเห็นหลังการเจรจาสิ้นสุดลงนะ เรื่องที่คุยวันนี้ก็น่าจะเป็นว่า ตกลงจะเอายังไงกับดอนเนสนะดอนเนสลูฮันนี่รัสเซียยึดไปหมดแล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่รัสเซียต้องการก็คือว่าให้ยูเครนยกให้โดย ตามกฎหมายนะคือรับรองว่าเป็นของรัสเซียซึ่งยูเครนเขาก็ไม่ยอมนะ เซเลนสกี้บอกว่า ถ้าจะเอาประนีประนอมนะ คือการ หยุดยิงที่แนวรบปัจจุบัน แล้วก็ไม่ต้องไปพูดว่า ไอ้ตรงเนี้ยเป็นของใคร แล้วก็ไม่ต้องเอา ดอนเนสที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือถ้าจะหยุดตรงเนี้ยได้แต่ถ้าเกิดจะให้ฉันถอนกำลังออกมาจากตรงนั้นทั้งๆที่แบบเป็นป้อมปราการของฉันเนี่ยฉันไม่เอานะเดี๋ยวต้องดู ทีนี้มีความเห็นจากเจ้าภาพเยอรมนีนะฮะบอริส พิทอริอุสซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีบอกว่าการที่ทรัมป์ส่งสตีฟวิตคอฟมาคุยเป็นสัญญาณที่ดีเพราะปกติเนี่ยวิตคอฟจะไปหาแต่ปูตินนะ ส่วนเรื่องที่เซเลนสกี้เสนอยอมล้มเลิกเข้าร่วมนาโต้เพื่อแลกกับ Security Guarantee พิทอริอุสมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็เข้าใจได้นะว่าทำไมยูเครนถึงต้องหนักแน่นจริงจังกับเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ยสหรัฐสหราชอาณาจักรรัสเซียเนี่ยไปกล่อมยูเครนให้ยกหัวรบนิวเคลียร์ ให้นะทำลายหัวรบนิวเคลียร์เพื่อที่จะ แลกกับหลักประกันความมั่นคงที่เรียกว่า Budapest Memorandum นะซึ่งตอนนั้นไม่มี legally binding ไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมายแล้วยูเครนก็ถูกหักหลังจากรัสเซียในวันนี้นะที่มามาบุกยึดเขาทั้งทั้งที่บอกเคยบอกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ว่าจะคุ้มครองเขา พิทาริอุสก็เลยบอกว่าก็เข้าใจได้ว่าทำไมยูเครนถึงต้องการหลักประกันที่มีข้อผูกพันทางกฎหมายหรือ legally binding นะ เพราะฉะนั้นเยอรมนีก็จะต้อง สนับสนุนตรงนี้นะเพราะว่ามันหมายถึงสันติภาพที่ถาวร ตอนนี้ยังไม่มีความเห็นจากรัสเซียเรื่องข้อเสนอของเซเลนสกี้นะ ในขณะที่ความพยายามในการเจรจาสงครามยังดำเนินอยู่ปรากฏว่ารัสเซียก็ยังโจมตียูเครนอย่างหนักนะคะ ตอนนี้เข้าหน้าหนาวนะเป้าหมายของรัสเซียในการโจมตีก็คือแหล่งพลังงานของยูเครนนั่นเอง ส่วน อีกจุดหนึ่งนะที่เป็นน่าสนใจก็คือรัสเซียไปโจมตี เรือพลเรือนของตุรกีซึ่งบรรทุกอาหาร อันนี้เป็นข้อกล่าวหาจากยูเครนนะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยรัสเซียใช้โดรนโจมตี Civilian Turkish Vessel ก็คือเป็นเรือของพลเรือนนะ กองเรือยูเครนได้กล่าวหารัสเซียบอกว่าเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย รัสเซียใช้โดรนโจมตีเรือพลเรือนลำหนึ่งของตุรกีที่บรรทุกน้ำมันทานตะวันของยูเครนเพื่อส่งไปยังอียิปต์นะเหตุเกิดขึ้นบริเวณทะเลดำซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าทางการเกษตรของยูเครน โดยยูเครนบอกว่าคนบนเรือเนี่ยมี สิบเอ็ด คนเป็นสัญชาติตุรกีแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เหตุนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารัสเซียโจมตีท่าเรือสองแห่งของยูเครนในทะเลดำ แล้วก็ทำให้เรือสัญชาติตุรกีสามลำได้รับความเสียหายนะ ทะเลดำเนี่ยเป็นเป็นสมรภูมิอันหนึ่งของ ของสงครามครั้งนี้นะทะเลดำนี่ก็อยู่ทางตอนใต้ของยูเครนช่วงแรกๆเนี่ยหนักมากนะแล้วก็รัสเซียใช้วิธีการวางทุ่นระเบิดแล้วก็เอากองเรือทะเลดำมาปิดเพื่อไม่ให้ยูเครนเนี่ยสามารถส่งออกสินค้าทางการเกษตรได้มันก็เหมือนการตัด เส้นเลือดนะเพราะว่าสินค้าทางการเกษตรเป็นเอ่อเขาเรียกเงินรายได้หลักของประเทศยูเครน จนทำให้ตุรกีแล้วก็ ยู เอ็น เนี่ยต้องมาไกล่เกลี่ยนะบอกว่าเอ้ยอยู่ทำอย่างนี้ไม่ได้ โลกเขาเดือดร้อนนะราคาอาหารมันขึ้นก็เลยมีการพยายามเปิดทางเพื่อให้เรือสินค้าเกษตรจากยูเครนออกมาได้ แต่ว่า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกนะยูเครนก็กล่าวหาว่ารัสเซียพยายามสกัดไม่ให้เรือบรรทุกอาหารของจริงๆแล้วเป็นเรือของตุรกีแต่บรรทุกอาหารของยูเครนเพื่อไปขายเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรือของตุรกีนะที่โดนโจมตีแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอย่างไรออกมาจากตุรกีนะว่าจะเอาอย่างไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนสมรภูมิทะเลดำนะช่วงนี้เหมือนกับกลับมาดุเดือดอีกครั้งนะก่อนหน้านี้เนี่ย รัสเซียคุมได้เกือบหมดเลยแล้วก็ยูเครนใช้วิธีการประดิษฐ์โดรนเรือนะฮะแล้วก็ ใช้ยุทธวิธีของการ ยิงขีปนาวุธระยะไกลอย่างพวก Storm Shadow นะไปที่กองเรือทะเลดำของรัสเซียจนทำให้ความสามารถหรือความเข้มแข็งของกองเรือทะเลดำของรัสเซียเนี่ยมันลดลงไปเยอะก็เลยสามารถที่จะเคลียร์พื้นที่ได้แต่ตอนนี้กลับมา เหมือนกับมีความดุเดือดอีกแล้วนะในแนวรบด้านนี้